Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปนะคะ ดวงความรักให้กับราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ในเดือนธันวาคมนะคะ พศหกห้าของเรานะคะ เป็นสิ้นเดือนเลยนะคะ สิ้นเดือนไม่ใช่สิ้นเดือนสิ้นปีอะส่งท้ายนะคะ ความรักในปีนี้นะคะ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีมังกรบ้างนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ มีปัญหารักสามเศร้าแล้วก็แฟนเก่านะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ แอด barbiechisa นะคะสองเรื่องนี้นะคะจะเป็นอันดับหนึ่งนะที่บี้จะดูนะคะ เข้าไปดูรีวิวในชุมชนได้นะ ส่วนเรื่องอื่นๆสามารถปรึกษาได้เช่นกันนะคะ แล้วในเดือนนี้นะคะบี้ขออนุญาตโปรโมทครีมนะคะ ทุกคลิปเลยนะคะ ขออภัยจริงๆนะ อยากจะโละให้หมดหมดจริงๆนะคะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง ยี่สิบ หลอดแล้วนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ คือมันใช้ดีจริงๆ มันเป็นสมบัติส่วนตัวที่บี้จะมาปล่อยนะคะ เพราะว่าบาร์บี้จะเปลี่ยนผิวเป็นผิวแทนแล้ว ตอนนี้คือแบบยังแทนได้ไม่มากนะคะ เดี๋ยวจะไปอาบแดดเพิ่มก็เลยรู้สึกว่าการขาวมันไม่ตอบโจทย์อีกแล้ว อีกต่อไปแล้วนะคะ ลองเข้าไปดูในแบบในในรูปหรืออะไรเงี้ยว่าพี่จะขาวมากนะคะ แล้วก็ถามว่าเก็บไว้ใช้เองอีกไหม ก็มีเก็บไว้ใช้บ้างค่ะ ในใน moment ที่แบบว่าเราอยากจะขาวอย่างเงี้ย คือเราผิวแทนก็จริง แต่เราสามารถที่จะขาวได้ เพราะว่าครีมนี้เนี่ยเป็น บี บี ครีมนะคะ ที่ล้างออกแล้วก็เออแบบมันก็ไม่ขาวมากอะไรอย่างเงี้ย บี้ก็เก็บไว้ใช้เองบ้าง แต่ว่าบี้เอามาปล่อยนะคะ เพราะว่าบี้สต็อกไว้เยอะมากนะคะ ประมาณอีกสามปีถึงจะหมดอายุนะ ไม่ได้แบบหมดอายุเลยทันทีนะคะ จึงอยากแบบปล่อยต่อให้ทุกคนนะคะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยมันใช้ดี บี้ใช้มา บี้เป็นเจ้าแม่ บี บี นะคะ คือใช้มาแบบเยอะแล้วทุกอันมันโป๊ะ มันเขียว มันเทานะคะ แต่ตัวนี้คือรับรองแบบความออร่าเป็นที่หนึ่ง สองคือมันไม่โป๊ะ ไม่เขียว ไม่เทานะคะ อ่ะ ให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือทาแล้วบ้างนะคะ ข้างซ้ายมือนะคะ ข้างนี้คือทาแล้ว ข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้ทานะคะ ดูชัดเจนเลยนะคะ นี่คือแสงธรรมชาติที่พี่เปิดหน้าต่างเอานะคะ คือแบบชัดเจนเลยว่าผิวมันต่างกันมากนะคะอันนี้คือจะเป็นสีสองข้างเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวพี่จะทาให้ดูนะคะ แล้วแสงแดดเมืองไทย ยูก็รู้ว่าช่วงนี้คือแดดแบบแรงไม่ไหว ไม่รู้จะเอาแรงอะไร หน้านงหน้าหนาวคือไม่มีนะคะ ไม่รู้จะแบบ โอ้โห แดดแรงไปไหนก่อนนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกนะคะ ไม่ต้องซื้อครีมกันแดดเลยทีเดียวนะคะ ก็คือแบบไปเป็นพริตตี้ได้ไหมอันเนี้ยสามารถที่จะแบบว่าปกป้องแสงแดดได้แบบดีมากนะคะ ทาไปปุ๊บ ผิวขาวปั๊บนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม ระดับนะคะ แล้วบอกเลยว่าเกลี่ยง่ายมาก คือบางคนทา บี บี คือแบบโอ้โห พอกแบบต้องให้คนอื่นมาช่วยทา นี่คือแบบซึมไวมาก เห็นปะ ที่สำคัญที่สุดคือขาวในทันทีนะคะ ไม่ต้องรอชาติหน้านะคะ คือขาวเลยทันที หนึ่งถึงสาม ระดับนะคะ น้องเป็นกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวก สอง คือขาวทันที หนึ่งถึงสาม ระดับนะคะ แบบออร่ามากเวอร์นะคะ แล้วไม่โปะไม่เทา สาม คือทาไปเรื่อยๆเนี่ย น้องเขาจะบำรุงด้วยนะคะ ก็ทำให้ผิวเราขาวขึ้นจริงนะ พี่ใช้พี่ก็ขาวขึ้นจริงเนาะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าให้บี้เหนื่อยฟรีนะคะ ก็รีบๆมาเหมากันได้เลยนะคะ ล็อตนี้ล็อตสุดท้ายไม่มีมาเพิ่มแล้วนะจ๊ะ เป็นเป็นสมบัติของบี้ที่บี้ปล่อยต่อเองนะคะ อืม พอเดี๋ยวบี้จะย้ายบ้านนะคะ ย้ายบ้านย้ายคอนโดแล้วก็เลยแบบว่า ไม่มีที่จะเก็บแล้วนะคะ ก็จะมาปล่อยของเรื่อยๆนะคะ แล้วใครที่สนใจชุดนี้นะคะ ก็มา เอฟ ได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นงานป้ายขายถูกๆเลยไซส์ เอ็กซ์ เอส หรือ S นะคะ มากกว่านี้อย่าใส่นะคะ ว่าบี้ใส่ไซส์ S นะคะ ต่อไปเดี๋ยวบี้จะปั้นหุ่นของตัวเองให้มันเป็นไซส์แบบอื่นๆ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องปล่อยเสื้อผ้าไซส์ S ของเราที่แบบหน้าอกมันหน้าอกหน้าใจเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยปล่อยไปได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาปล่อยเรื่อยๆนะคะ ก็ลองติดตามไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็ไม่รู้จะขายทางไหน แล้วก็ไม่รู้จักใครก็รู้สึกว่า เอฟ ซี ในช่องนี้แบบมันเยอะดีก็เลยแบบเฮ้ยมาสนมาลองขายตรงนี้ดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ ชาวราศีมังกรนะคะ อ่ะแล้วใครที่สนใจน้ำมันเสน่ห์นะคะ ลิปสีผึ้งนะคะ สีผึ้งสีใจ แล้วก็เพนดูลัมนะคะ ก็ add ไลน์มาได้เลย มีโปรสองแถมหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าถ้าซื้อแบบครบ สองพัน บาทนะคะ เนี่ยลิปสีผึ้งสีใจนี่เป็นของบาร์บี้เองนะคะ ก็ใช้แบบเพื่อให้ใช้คำพูดของเราให้คำพูดมีเสน่ห์อันนี้ดึงดูดแฟนเก่าดึงดูดคนที่เราชอบได้นะคะ บี้ดึงดูดมาหลายคนแล้วบอกเลยเรื่องแฟนเก่าไว้ใจบี้เถอะ เรื่องแฟนเก่าไว้ใจฉัน มาดูนะคะ มาดูกันเลย มังกรใช่ไหม ความรักความสัมพันธ์ของมังกรเป็นยังไงบ้างคะ มังกร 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 ช่วงนี้มังกรเก็บตังค์นะคะ ช่วงนี้มังกรประหยัดตังค์แล้วก็แบบนึกถึงในเรื่องของแบบความเจริญก้าวหน้าแบบคุณอยากรวยมากเลยนะคะ ตอนนี้คือแบบการเงินเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นคุณที่แบบเป็น vibration หรือเป็นสิ่งที่คุณแบบต้องการนะคะ เอ่อ บี้รู้สึกว่าความรักคือค่อนข้างขิดนะคะ ขิดนะที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้แบบเลิกลาหรืออะไรนะ แต่แบบว่าขึ้นไพ่เดทมาสองใบเลยอะ คือแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบใส่ใจหรือ pay attention ในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นในเรื่องของแบบว่า เอ่อใช้คำว่าอะไรอะ อยากที่จะโฟกัสอยู่คนเดียวนะคะอยากจะมุ่งมั่นทำการเงินการประสบความสำเร็จให้มันดีนะคะ เหมือนแบบมุ่งหน้าสุดๆเลยแบบว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานนะคะการเงินอะไรเงี้ยฉันไม่มีความรักก็ได้การเงินของฉันต้องเป็นหลักอะไรเงี้ยนะคะหรือถ้าคุณมีความรักหรืออะไรเงี้ยคุณอาจจะไม่ได้สนใจใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่เพราะว่าเนี่ยไม่รู้สึกว่าคุณมีโปรเจกต์นะคะเดี๋ยวอาจจะเป็นด้วยความที่มันสิ้นปีด้วยมั้งก็เลยแบบว่าเฮ้ยจะมีโปรเจกต์ที่มันเข้ามาที่คุณแบบอยากจะทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยแบบคิดไว้ในหัวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า คุณจะไปโฟกัสในเรื่องของแบบอะไรพวกเนี้ยมากกว่ามากกว่าในเรื่องของแบบ ความรักนะคะอืม จะไปสนใจจะไปใส่ใจในเรื่องของแบบ โปรเจกต์ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นของคุณมากกว่าในเรื่องของความรักเรื่องของความรักเนี่ยเฉยๆไปเลยนะคะก็จะแบบ เอ่อมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะสนใจบ้างไม่สนใจบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบสัตว์ สรตะสรณะของคุณคุณแบบโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานมากกว่านะคะ มาดูกันแล้วยังไงต่อ อืม แป๊บนึงนะ อุ๊ย ใช่คือเหมือนแบบคุณกำลังหมุนเงินหรือคุณกำลังแบบ plan ในเรื่องของการเงินการงานเป็นหลักนะคะ ไพ่เจ็ดดาบไพ่ The Devil ใช่คุณกำลังแบบ plan ในเรื่องของการเงินเป็นหลักในเรื่องของการงาน นะคะการประสบความสำเร็จ โอเค แล้วก็ ในความรักนะคะบี้มีความรู้สึกว่า คุณแบบว่า เจอปัญหาในเรื่องของแบบ รักสามเศร้าในเรื่องของแบบ อะไรจำจำเพศพวกเนี้ยมาเยอะมากๆนะคะก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมันเหนื่อยใจเนาะฉันก็ไม่ได้แบบคาดหวังแล้วเออกับกับความรักฉันรู้สึกว่าฉันแบบ strong ฉันรู้สึกฉันอยู่ได้โดยที่แบบเออฉันไม่ต้องมีความรักอะไรขนาดนั้นก็ได้แบบฉัน ฉันไม่ได้สนใจนะคะแบบทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมุ่งหน้ามุ่งตาในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการทำเงินอะไรเงี้ยเป็นหลักมากกว่านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะคุณอะเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบรักซ้อนหรือว่ารักสามเศร้าเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะคะไม่รู้สึกว่าเยอะมากๆพอสมควรเลยก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ ปล่อยวางหรือว่ารู้สึกแบบว่าเออ ปงอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเหมือนในความคิดบี้นะบี้รู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ช่วงแบบดวงทองในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยเจอใครก็แบบมีเจ้าของแล้วคนที่ถูกใจก็มีเจ้าของมีแฟนแล้วรักสามเศร้านู่นนี่นั่นวุ่นวายอีลุงตุงนางอ่ะคุณไม่อยากเอาสิ่งสิ่งนี้มามาทำให้คุณแบบรู้สึกหลุดโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ เหมือนตัวคุณเองก็ไม่อยากที่จะหลุดโฟกัสด้วยนะคะอยากจะแบบว่า ปังปังเป๊ะปังในเรื่องของแบบชีวิตอะไรอย่างเงี้ยโอเคถ้าฉันไม่ lucky in love งั้นฉัน lucky in game ก่อนละกันในช่วงนี้คือแบบหาเงินลุยๆดีกว่าเพราะว่ามีความรักไปมันก็จะมีรักสามเศร้านั่นนี่นู่นมาทำให้แบบกวนใจกวนปัญหาอยู่ดียังไม่ได้เจอคนที่ใช่จริงๆแล้วก็แบบว่าไม่มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเนี่ยยังไม่ได้เจอจุดๆนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเดี๋ยวพักก่อนละกันอะไรประมาณนี้นะคะ ใช่ช่วงนี้คือแบบทำงานเหมือนคนเป็นหนี้เลยนะคะตอนนี้คือแบบว่าทำงานแบบจึ้งมากแล้วก็แบบว่าโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานเหมือนคนแบบมีหนี้มีสินหลายร้อยล้านนะคะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ก็คือแบบ ก็ทำงานนั่นแหละทำเงินอะไรต่างๆนะคะ มุ่งเน้นในเป้าหมายนะคะแล้วก็การประสบความสำเร็จของตัวเองนะคะ มุ่งเน้นในด้านนี้ใดๆ ไพ่เมียน้อยใช่คือรู้สึกแบบว่าปัญหาที่มันอีลุงตุงนางที่สุดเนี่ยรู้สึกว่าชาว ธาตุเออชาวชาวราศีนี้มีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันเจอแต่ปัญหารักสามเศร้าปัญหารักซ้อนฉันรู้สึกเหนื่อยท้อแท้ฉันรู้สึกแบบว่าไม่โอเคฉันต้องการแบบความรักที่มันแบบ จริงๆนะถ้าแบบมันไม่จริงนะงั้นฉันขอแบบขอบายละกันฉันขอแบบอยู่คนเดียวสวยๆหล่อๆดีกว่านะคะแบบไม่เอาแบบวุ่นวายอะถามว่ามีคนมาจีบไหมก็มีอะแต่ว่ามันเหมือนมันไม่ลงตัวนะบางคนก็อยู่ไกลบางคนก็ ก็มีแฟนแล้วบางคนก็คิดแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาดีมากเลยนะแต่ทำไมเราถึงคิดแค่เพื่อนแต่ทำไมคนที่เราชอบเนี่ยเขาดันไม่โสดหรือว่าคนที่เรารักหรือคบกับปัจจุบันก็ไม่ได้พาเราหนุนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าโอ๊ยทำงานหนักไปดีกว่าช่วงนี้แบบขยันหาเงินดีกว่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งแบบไปคิดเรื่องของความรักเลยอะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจริงไหมก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าจริงไหมสิ่งที่บี้บอกนะคะ ใช่ คิดไปก็ปวดหัวน่ะ หรือคนที่คุณรักคนที่คุณชอบจริงๆอ่ะ เขาอาจจะมีในเรื่องของระยะทางความห่างไกลหรือเขาไม่โสดนะคะ มันก็เลยเป็นอุปสรรคนะ จริงๆ แบบเห็นอย่างเงี้ย เห็นว่าคุณแบบดูไม่สนใจความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆลึกๆอ่ะ พี่รู้สึกว่า นึกถึงเพลงไอ้เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการความรัก แต่ไม่รู้ความรักต้องการฉันไหม มันชื่อเพลงอะไรวะ เดี๋ยวหาก่อน มันมีความแบบนอยๆอ่ะ แบบว่าเฮ้ยคนนี้เราชอบเขาก็แบบไม่ได้ชอบเราอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการความรัก เสียงแบบอุบาทมากเลยนะช่วงนี้ ความรักต้องการฉันไหม ความรักต้องการฉันไหม อืม ใช่ ลองไปฟังดู แล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ที่ดูแข็งแกร่ง ที่ดูแบบ เหมือนฉันไม่ได้ต้องการความรัก ที่ดูเหมือน working woman working man ที่ดูเหมือนแบบไม่ ไม่ได้แบบอยากมีความรักเนี่ย แท้ที่จริงแล้วนะคะ บอกได้เลยว่า อยากมีแต่ว่า ในเมื่อมันไม่ใช่อ่ะ ก็ มันยังไม่ใช่เวลา ก็อย่าไปเร่ง เพราะว่าที่ผ่านมาเคยเร่งแล้วมันพังนะคะ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ประสาทแบบปสด ปวดหัว คือเครียด ถ้าแบบ ถ้าเจอแบบนั้นคือไม่เอาดีกว่า ฉันอยู่คนเดียวดีกว่า ฉันรู้สึกว่าฉันก็แบบไปโฟกัสเรื่องงาน ฉันเป็นคนเก่งในเรื่องของการงาน เพราะฉันมีความรักทีไรนะ กระทบกับในเรื่องของการงาน การเงินอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เอาเวลาเนี้ยที่แบบจะไปโฟกัสอะ ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน ให้มันรุ่ง ให้มันเฮง ให้มันปังจะดีกว่านะคะ อยากรู้ว่าเป็นเช่นไร จะมีสักคนที่ฉันต้องการเขาอยู่ไหม ใช่ ถ้า ถ้าแบบบอกเลยนะว่าคนโสดนี่คือแบบ ถ้าคุณเป็นคนโสดในราศีนี้นะ คุณปิดตายเลยอะในเรื่องของความรักแบบรู้สึกแบบ ฉันจะเอาความสำเร็จพอ จบจบจึ้งจึ้ง ไม่รีบนะคะ แล้วก็แบบเป็นคนที่คัดกรองคนแบบหนักมากจริงๆ แบบ เลือกสเปคสูงมากช่วงนี้นะคะ ต้องใช่จริงๆ มีคนเข้ามาหาเยอะไหมเยอะ ตอนนี้คุณมีเสน่ห์มากนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ด้วย แต่ว่าต้องใจเย็นๆ แล้วคุณก็ไม่รีบนะคะ ยิ่งคุณไม่รีบ ยิ่งคุณส่ง vibration ที่คุณแบบว่ารักตัวเอง แล้วคุณแบบไม่ได้รีบคว้าใครมาอะไรเงี้ย แบบเป็นคนที่แบบดูแบบ ดูมีงานอดิเรก ดูแบบดูรักตัวเอง ดูอะไรใดๆนะคะ พี่บอกเลยตรงๆว่า ความรักก็จะยิ่งเข้าหาคุณ เข้าไปคุณจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ คุณจะเป็นคนที่แบบน่าเข้าหาแบบจึ้งมากนะคะ คุณจะดูเป็นคนที่แบบน่ารักอะ่ะ เออ เป็นคนที่แบบ ดูใครๆก็ต้องการ อืม ใครๆก็แบบเป็น เป็นตลาดที่โลกต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูลัคนาราศีกันบ้างนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะ มีลัคนาราศีมังกรพิจิกค่ะ มีนแล้วก็ พฤษภนะคะ มังกรพิจิกมีนพฤษภ โอ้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  True Love ใช่วิรู้สึกว่าลึกๆอะในความที่แบบว่าไม่ได้ want ความรักอะไรเท่าไหร่ของคุณ แต่จริงๆอะคุณต้องการความรักที่เป็นเหมือนความรักแท้ แล้วก็ความรักแท้ของคุณเนี่ยมาในรูปแบบที่เป็น true love จริงๆ ต้องการคนที่แบบใช่จริงๆ ฉันจะไม่เสียเวลากับคนที่มันไม่ใช่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณอยากได้คนที่เป็นเพื่อนนะคะ คนที่เป็นเพื่อนนะที่นี้หมายถึงว่าคนที่สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันได้ คนที่แบบว่า รู้สึกด้วยแล้วมันเหมือนแบบ มันมีความเป็นเพื่อนอะมันมีความแบบว่า เคียงข้างกันอะไรอย่างเงี้ยแบบ ใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบอยากได้คนที่แบบ เป็นคนใหม่ๆด้วยนะเออเป็นคนที่แบบอยากเจออะอยากเจอในอนาคตอย่างเงี้ย คนใหม่ที่เข้ามานะคะ แบบ บี้รู้สึกว่าบางคนบางเคสอาจจะไม่ได้ต้องการคนเก่าแล้วอาจจะแบบอยากได้แบบความรักแบบ new love เลยอยากได้แบบ beginning อยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่มันเป็นความรักแบบแท้ของเราจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะจ๊ะ ตั้งคำถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเพนดิวลัมแกว่ง ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะ โอเค ฉันพร้อมแล้ว อยากให้รู้ว่าฉันแคร์ จิตใจเธองดงามฉันสัมผัสได้ อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอจะเข้าใจ ของขวัญที่มีค่าคือการได้เห็นหน้าและรอยยิ้มของเธอ รู้ไหมใจเราตรงกัน อ่ะ ไปดูกันว่าใคร อ่ะ ตั้งคำถามมาได้เลยจ้า ตั้งคำถามได้เลยนะจ๊ะ yes or no ใช่ไม่ใช่บางทีอาจจะนะคะ เดี๋ยวล็อกแขนไว้ก่อน ถ้าใช่ถ้าใช่หน้าหลัง ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาบางทีอาจจะหมุนค่ะ ถ้าใช่หน้าหลัง ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาบางทีอาจจะหมุนค่ะ ใครที่สนใจอยากบูชาน้องเพนดูลัมนะคะ เอาไว้ดูดวงได้นะคะ หนึ่งประหยัดตังค์สองคือแบบว่า เผื่อรอคิวนานอย่างเงี้ย อย่างของบี้อย่างเงี้ย อยากจะแบบดูทันทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูไพ่ไม่เป็นนะคะ ก็ลองใช้อันนี้ได้ หรือว่าจะมาเรียนไพ่ยิปซีกับบี้ได้นะคะ บี้ก็สอนนะ อย่างละเอียดเลยนะคะ โอเค คำตอบคือใช่นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บี้ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้านะคะ ลงคลาสผู้ชนะรักสามเศร้า ใครที่มีปัญหาในเรื่องของแฟนเก่า อยากให้แฟนเก่ากลับมาแล้วก็เสียดายแล้วนะคะ ลงคลาสหลังแก้แค้นแฟนเก่าเอาให้เสียดายนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย